สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแก้บนแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเพจลอตเตอรี่ เจ็ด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  ได้โพสต์ข้อความระบุว่างวดวันที่ สิบหก มิถุนายนเลข หนึ่งเจ็ดห้า วัดแทบแตกชาวบ้านแห่แบกชุดไทยแก้บนแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์เสี่ยงเซียมซีได้เลขสามตัวงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมอย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเรียกได้ว่าหลังจากงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนหลายคนก็ถูกกันเยอะมากสำหรับเลขท้ายสองตัวหนึ่งเจ็ดสำหรับผู้ที่มาแก้บนให้กับแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ในวันนี้ก็มีการเสี่ยงเซียมซีได้เลขสามตัวนั่นก็คือเลข ศูนย์เก้าแปด นะคะใครชอบเลขนี้ก็อย่าลืมซื้อตามกันนะคะ ศูนย์เก้าแปด ค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ